สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าตามเคยเนาะจะมาพบกับแนวทางหวยฮานอยเนาะจ้าวันที่31เดือน12เนาะจ้าเอาสิ้นเดือนกันแล้วเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมฮานอยสูตรแยก4นอยวันที่31เนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่30กันก่อนเนาะ สำหรับวันที่30เนาะจ้าโอ้โหสำหรับฮานอยช่วงนี้ถือว่าสุดปังกันเลยทีเดียวเนาะจ้าอย่างวันที่30แอดจอยคำนวณได้ติดเบิ้ล ได้ติดเบิ้ลแล้วก็ได้เลขเด่นเลขรูดตัวเดียวกันเนาะได้เลขเด่นเลขรูดชนกันเนาะจ้า43 32 32เนาะจ้าโอ้โห เด็กเด่น3เด่น2เด่น4ถือว่าไหลไหลกันเลยทีเดียวเนาะจ้าก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปกันก่อนเนาะจ้าน้อยเฉพาะกิจ บนออก149 49นี่เข้ากันไปตรงๆน้อยเฉพาะกิจเด้งบนเนาะจ้า49ตรงๆล่างออก34 34นี่เข้าไปที่43ปกตินี่สิได้34ตรงๆแต่ว่าแอดจอยติดเบิ่นไว้ให้33ก็โชคดีหน่อยเนาะน้อยเฉพาะกิจ จับเอา43สำหรับน้อยเฉพาะกิจเด้งบนล่างกันเลยทีเดียวเนาะจ้าเลขเด่นเลขรูดของเฮาเด้งเนาะจ้า สำหรับน้อยพิเศษ น้อยพิเศษผลออก923 23แอดจอยติดเบิ้ลไว้ให้23บทจับเอาปกติตรงนี้ตรง23โอ้โหเนาะ2ตัวล่างออก21สำหรับเลขเด่นเลขรูดของเฮาเด้ง2ตัวเนาะจ้า23สำหรับสายรูดของเฮาเนาะจ้ะน้อยพิเศษเด้งบนล่างกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะ23ตรงตรง21ตรงตรง สำหรับน้อยดาหรือว่าน้อยปกติ0กับ9รูด ผลบนรุดไปเนาะจ้ะ1 1 2 2ตัวล่างออก01 01แอดจอยจับขู่เอา09 01บ่เอาอีกโอ้โหส่วนฮานอยเมื่อนี่นี่ มาแบบ ร่วมญาติกันเลยร่วมญาติกันเลยทีเดียวเนาะจ้าโอ้โหมาแบบพี่น้องล้วนๆเลยเนาะ เด่น ศูนย์รูดศูนย์ของเฮาเด้งเนาะจ้าสายรูดของเฮาเด้ง01ตรงๆสำหรับสายรูดเมื่อนี้ ยับกันเลยทีเดียวเนาะจ้าสำหรับน้อย VIP จ้า VIP บนออก792 92แอดจอยจับคู่รูดไปอีกเนาะมีแต่27เนาะจ้าถึง27สายรูดของเฮาเด้งเนาะจาก92เด่น2รูด2เด้งล่างออก40รูดไปเนาะจ้า ก็ยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามแนวทางฮานอยกับแอดจอยเนาะจ้ะศูนย์แยกน้อยมื้อนี้ก็ถือว่าสุดปังกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะสายรูดของเฮา เด้งยับกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะ4น้อยเต็มๆเนาะแต่ว่าแอดจอยจับคู่เข้าน้อยเฉพาะกิจบนล่างเนาะจ้ะก็ยินดีกับ FC ติดตามเนาะจ้ะแอดจอยติดเบิ้ลไว้ให้ ติดเบิ้ลไอ้ หอยเบิ้ลไว้ให้หลายเนาะแต่ว่าเบิ้ลบ่มามื้อนี้โอ้โหแต่ว่าเลขเด่นเลขรูดของเฮานี่ถือว่าไหลเนาะจ้ะเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่31กันเลยเนาะจ้า สำหรับฮานอยวันที่31เนาะจะรับชมไว้เป็นแนวทาง แนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมดได้แอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้า สำหรับฮานอยมื้อนี้เนาะจ้ะแอดจอยขออธิบายนิดหนึ่งเนาะ วันมื้อนี้เนาะจะเป็นไปได้บ่ว่า เลขเด่นเลขรูดของเฮาสิไหลอีกคือจังมื้อวานเนาะจ้ะเพราะว่า มื้อนี้ก็แอดจอยคำนวณได้ เลขเบิ้ลได้เลขติดเบิ้ลเนาะจ้ะได้ติดเบิ้ลแล้วก็ได้เลขเด่นเลขรูดตัวเดียวกันเนาะจ้ะ32 32แต่ว่ามื้อวานนี่32นี่คือไหลเนาะ3กับ2เนาะจ้ะมื้อนี้ก็มารอลุ้นกันต่อเนาะจ้ะ สำหรับนอยเฉพาะกิจ32ฮานอยถูกฮานอยมื้อนี้เนาะจ้ะสำหรับ สายเบิ้ลเนาะจ้ะถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลก็อย่าลืมกันเบิ้ลติดเบิ้ลไว้ถูกน้อยเนาะจ้ะแต่ว่ามื้อนี้แอดจอยบ่ขอกันเบิ้ลไว้ให้เด้อจ้ะ3มี34 35มื้อนี้เบิ้ลน่าสิมาเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้ะ36 37เด่น2รูด2มี23 24เมื่อวานนี่ถือว่าโอ้เนาะออกแบบพี่น้องกันเลยทีเดียวร่วมญาติกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะ25 26 27ฮานอยมื้อนี้เนาะจ้ะการอย่าลืมกันเบิ้ลถูกน้อยเนาะจ้ะกันเบิ้ล33 22ถูกน้อยเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบเบิ้ลเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบเบิ้ลปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะหรือว่าสายเบิ้ลถ้าสิรูดเบิ้ลก็สามารถรูดเบิ้ลได้ถูกน้อยได้เนาะจ้ะสำหรับสายเบิ้ลของเฮาเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบเนาะจ้ะบ่จำเป็นต้องไปเชื่อจอยแอดจอยทุกอย่างก็ได้เนาะจ้ะเนาะเชื่อแอดจอยไว้แค่50-50% เนาะจ้ะที่เหลือก็คือเชื่อใจตัวเองเนาะจ้ะ แอดจอยก็ให้เป็นแค่แนวทางเนาะจ้ะ แนวทางอาจสิมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะ38เด่น2รูด2มี23 24 25 26 27สำหรับนอยปกติอยู่ที่3กับ2คือเก่า สำหรับตัวจอกะคือเก่าเนาะจ้ะ34อันนี้คือสูตรของแอดจอยจอให้แบบนี้เนาะจ้ะ35 36 37 38แม่นบ่ แม่นเนาะ23 24 25หรือว่าพี่น้อง FC สิรูด ก็อย่าลืมวิ่งรูดเนาะจ้ะสำหรับสายรูดของเฮาเนาะเพราะว่าแอดจอยก็แยกหน่วยให้แล้วเนาะจ้ะสำหรับฮานอยสูตรแยกหน่วยนี่ถือว่าวิธีการรูดก็ถือว่าง่ายๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะเพราะว่าอันนี้เป็นสูตรแยกหน่วยเนาะจ้ะ27สำหรับหน่วย VIP อยู่ที่7กับ6 78 79 70 71 72 67 68 69 60 61จ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นถ้ามักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าแอดจอยกะบ่อยากอธิบายแบบว่า หลายเกินไปเนาะจ้าเพราะว่าถ้าเกิดว่าอธิบายหลายเกินไปยาวเกินไปก็เดี๋ยวคลิปสิยาวเนาะจ้า ก็ขอไปเร็วนิดหนึ่งเนาะ ก็ทันกันอยู่เนาะจ้ะเนาะ36 35 34นี่คือแนวทางฮานอยสูตรแยก4นอยของมือนี่เนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ถ้าชอบถ้าใช่อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้ะแนวทางปังๆขนาดนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดจอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า